พี่ม้านอนอล่างฉ่างเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แวะมาทักทายกันหน่อยค่ะทุกคน ดูหิมะนอนสิครับ พี่ด้าถือโทรศัพท์ให้แม่หน่อยแป๊บนึงนะ คนดูพี่ม้านอนสิคะ เอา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 โอเค แป๊บนึงนะคะทุกคน ครับ โอ้พี่ม้าแย่งที่นอนเหรอลูกเหรอ เหรอ พี่ม้าแย่งที่นอนแพนด้าทุกคนดูพี่ม้านอนอล่างเลยพี่ด้าก็นอนอล่างเหมือนพี่ม้าสิลูก พี่ด้าเก่งนะเนี่ยทุกคนแม่จะบอกว่าแม่ล่ามอ่าเจ้าแมกนัมกับซานต้าไว้นะคะทุกคนอืม แม่แม่ล่ามใส่ขาโต๊ะไว้ใช่ไหมคะทุกคน มันชอบออกข้างนอกพอฝนตกใช่ไหมคะเดี๋ยวก็จะมาเลอะบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่ำก็มาเลอะ แม่ก็เลยจับล่ามเลย พอมันหลุดจากขาโต๊ะได้ใช่ไหมคะทุกคน เอ่อ แมกนัมกับซานต้าค่ะ ตอนนี้เต็งหนึ่งคือซานต้านะคะทุกคนทุกคนอันนั้นเสื้อเหลืองๆนะคือก๋วยจั๊บนะคะเพื่อนๆ ก๋วยจั๊บเดี๋ยวนี้ไม่ออกข้างนอกแล้วนะแบบว่าถ้านางอยากออกก็จะปล่อยออกบ้างทุกคนเนาะได้ไม่เครียดนะคะแต่แม่ก็จะพยายามไม่ให้ก๋วยจั๊บออกไปไปมาๆก๋วยจั๊บเป็นแมวที่เรียบร้อยกว่าใครเลยค่ะทุกคนอืมแล้วเป็นแมวที่รู้เรื่องเลยนะคะนางพูดเก่งด้วยนะคะทุกคนแล้วนี่อะไรล่ะเนี่ยฮะ แล้วนี่อะไรล่ะเนี่ยฮะ พี่ด้าน่ะชอบตบก๋วยจั๊บค่ะทุกคนแม่สังเกตดูหลายรอบแล้ว ก๋วยจั๊บ ไม่ค่อยพี่ด้าชอบตบ มะ เอ้ยวันนั้นใครโดนแม่เหยียบหางวะ ขยับตัวโดนพี่ด้านะมีมะนะนี่ แพนด้า ด้าครับด้าครับ ด้าครับ ด้าครับเอ้ยพี่ด้าคนเก่งนะเนี่ยเลี้ยงน้องเก่งเนาะนะลูกเนาะเนาะ เออแล้วพี่ด้าก็ให้ก๋วยจั๊บนอนด้วยใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แม่แพนด้าหายแล้วนะคะทุกคน หายแล้วแต่ว่า เออยังมีไออยู่นิดหน่อยค่ะ ก็ร่างกาย ปกติแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นก็หายไปหน่อยเนาะแต่เราก็ทำตัวไม่อ่อนแอเท่านั้นแหละค่ะทุกคนเพราะยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำอยู่นอนเฉยๆไม่ไหวค่ะทุกคนเครียด จริงๆก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพื่อนๆแต่ก็คือต้องออกมาทำงานแล้วก็เพราะว่าห่วงเด็กๆด้วยค่ะ นี่ก็ทำกับข้าวกับปลา ค่ะ <coughs> ขอโทษนะคะเพื่อนๆยังมีไอนิดนึงค่ะเพื่อนๆว่า ร่างกายก็ไม่ได้อ่อนเพลียไม่ได้อะไรมากนะคะ ค่ะ โอ้ยพี่มานี่สบายจ้ะเจ้าซันต้านะคะทุกคนนอนอยู่ในที่นอนแม่นะคะทุกคนส่วนเจ้าแมกนัมอยู่ในตู้ค่ะทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมคะแม่เห็นเห็นแต่เชือกค่ะทุกคน <laughs> ไปมาๆก๋วยจั๊บเก่งกว่าเพื่อนทุกคนก๋วยจั๊บนางพูดเก่งนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวแม่พามาคุยกับก๋วยจั๊บนะคะทุกคนนะ ก๋วยจั๊บ จั๊บ ก๋วยจั๊บ จั๊บทักทายหน่อยลูกเร็วจั๊บ ก๋วยจั๊บ จั๊บ จั๊บเอ้ย จั๊บ <laughs> เมื่อเช้ายังคุยกันแจ๋วๆอยู่เลย เช้ายังคุยกันแจ๋วๆอยู่เลย นี่นี่เสือจั๊บแมวตัวดำใส่เสื้อสีเหลือง ตาสีเหลืองเลยค่ะทุกคนใส่เสื้อไอ้ซันต้าค่ะทุกคนแม่ลองเอาเสื้อมาใส่ให้ก๋วยจั๊บเผื่อก๋วยจั๊บจะเรียบร้อยขึ้นจริงอ๋อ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 ก๋วยจั๊บจั๊บจั๊บ <laughs> จั๊บจะดุแม่นะรู้เปล่า จั๊บหล่อไหมถามดิจั๊บหล่อไหมครับ เว้ยหล่อจังครับแม่จั๊บหล่อไหมครับ รับไหมครับ หล่อไหมครับ จั๊บ จั๊บเดี๋ยวแม่ให้แมวเลีย จั๊บดุแม่ไม่ให้นะรู้ไหมคะ นางยังกลัวๆแม่อยู่นะคะทุกคน นางยังกลัวๆแม่อยู่ ไม่กลัวแม่นะลูกนะแม่ปลอดภัยที่สุดแล้วรู้ไหมลูก พี่ด้าพี่ด้าไม่คุยหน่อยเหรอลูกพี่ด้าครับ ด้า ด้าครับ ด้า แม่คุยกับก๋วยจั๊บนะก๋วยจั๊บคุยเก่งแล้วนะด้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยตบแต่โทรศัพท์ ตบแต่โทรศัพท์นี่ ไอ้หมาด้าตบแต่โทรศัพท์ค่ะทุกคนนี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับอุ้ยน้องลิศหายไปไหนแล้วอ๋อน้องลิศนอนค่ะทุกคนค่ะมาดูน้องลิศหน่อยค่ะอลิศจ๋า ลิศ ลิศทุกคนดูสิคะอลิศจ๋าลิศ เอ้ยอลิศสวัสดีค่ะยังลิศสวัสดีค่ะยังลูกลิศลิศหันหน้ามาเลยเร็วลิศ ลิศ ทุกคนเห็นไหมคะหูเหอขยับหมดนะคะนางรู้จักชื่อตัวเองนะคะทุกคนเรียกอลิสอลิสดีหัน หันที่ปากขยับนะอลิสแมวบ้ายน่าสงสารนะคะเพื่อนๆปากก็เล็กนิดเดียวจมูกก็เล็กนิดเดียวน้องลิสมานี่เดี๋ยวลูกรายงานตัวหน่อยเร็วนี่ <laughs> นี่แล้วก็มอมแมมด้วยค่ะทุกคนมอมแมมขี้หูขี้ตานี่เลอะเช็ดทุกวันค่ะเพื่อนๆค่ะเช็ดทุกวันเลยฮะ ลิสคะลิส ลิสลิสจ้ะ ลิสจ้ะ คุยกับพี่ด้าดีกว่า โอ้โห คุณชายหิมะค่ะ ทุกคนนอนสบายกว่าเพื่อนเลยค่ะ อ่ะไปแล้วครับ พี่ด้าปิดคลิปให้แม่หน่อยเร็ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับ พี่ด้าขอตัวนอนก่อนนะ เออ พี่ด้าเสียงแหบนี่เลียนแบบแม่เหรอ เสียง เสียงไม่มีเลย เสียงไม่มีเลย เสียงแหบ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแพนด้านะ นะครับ แพนด้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องอีกช่องทางนึงนะคะ ทุกคนนะในช่อง TikTok เนาะ ชื่อช่องอะไรครับ ชื่อช่องอะไร ฮะ ด้า แพนด้าแมวขี้บ่น น่ะ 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 ทั้งปีอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว แพนด้าแมวขี้บ่น เออ บ่นเก่งมากมาก เออ แต่รักทุกคนครับ รักที่สุดเลยครับ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ